สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์คุกกี้รันนะเอ้ยไม่ใช่ไลน์คุกกี้รันไลน์เกมเศรษฐีโอ้พูดผิดนะครับอ่ะวันนี้เราจะมารีวิวอีเวนต์นะครับ ประจำวันที่ 9 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ อีกแล้วครับ ผมเริ่มจะหมด ความนับถือ GM ไทยแล้วนะเพื่อนๆนะครับ ครั้งนี้ GM มันเอา ของเก่ามาหากินอีกแล้วครับ นะครับ ซึ่ง ผมเริ่มจะเบื่อแล้วว่ะเกมเศรษฐีเซิร์ฟเวอร์เนี้ยคือผมเริ่มจะเบื่อแล้วนะครับ คือแบบไม่เอาตัวละครใหม่ไม่เอาจี้ใหม่ๆมาบ้างเลยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปสังเกตเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขามีของใหม่มาเรื่อยๆถูกไหมครับแต่เซิร์ฟไทยเนี่ย โอ้โหแบบชอบเอาของเก่ามาหากินบ่อยมากอะนะครับซึ่งผมไปถามน้องอยู่คนหนึ่งอะน้องคนสนิทที่ผมเนี่ยเคยคุยกันบ่อยๆนะครับน้องเขาบอกว่า เหมือน GM เหมือนจุดประสงค์ที่ GM เอาของเก่ามาหากินอะเหมือนต้องการเหมือนให้เราเผาผลาญเพชรอะนะครับเพราะว่าบางคนมีเพชรเป็นร้อยเป็นพันไงเราเหมือนต้องการเหมือน GM มันต้องการให้เราเนี่ยเผาผลาญเพชรนะครับพอคนเพชรหมดคนก็ได้เติมให้มัน นะครับซึ่ง โอ้โหแบบเกินมาจริง GM ไทยเนี่ยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าอีเวนท์ที่มาใหม่ในวันนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับลูกบาศก์ครับลูกบาศก์ซึ่งก็ อ้าว เด้งเฉยเลยเนี่ยครับ เซิร์ฟไทยนี่เป็นเซิร์ฟที่น่าจะห่วยที่สุดอะขนาดเพื่อนสังเกตเมื่อกี้ระหว่างผมอยู่ในเกมเด้งเฉยเลยครับเกม เนี่ยครับเซิร์ฟหลุดยังไม่พอเกมเด้งอีกครับโอ้โห อ่ะเรามารีวิวกันต่อนะครับก็ เนี่ยครับมันจะมีลูกบาศก์อยู่3แบบนะครับมีลูกบาศก์แมวนำโชคลูกบาศก์ลิงแล้วก็ลูกบาศก์เพนกวินนะครับมันก็จะแบ่งเป็น3สายนะครับมีล้มละลายท่องเที่ยวแล้วก็ปริศนานะครับซึ่งแต่ละลูกบาศก์เนี่ยมันจะ random สุ่มนะครับว่ามันจะได้ตัวว่ามันจะสุ่ม1ในอะไรเพราะว่าต้องไปอ่านในประกาศนะครับ ผมจะไม่อ่านให้ฟังเนาะเพราะว่า ลูกบาศก์ตัวหนึ่งเนี่ยมันสุ่มเยอะมากครับนะครับ อ่ะนี่ครับ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับถ้าเป็นลูกบาศก์แมวกับลูกบาศก์ลิงเนี่ยมันสุ่มตัวละคร1ใน9ครับแต่ถ้าลูกบาศก์เพนกวินเนี่ยสุ่ม1ใน8ครับเพราะฉะนั้นใครเล็งตัวละครตัวไหนเนี่ยก็ลุ้นดวงเอานะครับ ก็ลองไปอ่านแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเยอะนะครับ ถ้าถามว่าการนี้หาจากไหนครับแน่นอนครับเป็นไปไม่ได้นอกจากต้องหาจากแพ็คพิเศษครับ ซึ่งแพ็คพิเศษเนี่ย ก็คือ ผมไปอ่านมาแล้วนะครับมันจะมีที่จริงแพ็คพิเศษเนี่ยมันจะมีโอกาสได้การ์ดคริสตัลด้วยนะครับ มีโอกาสได้การ์ดคริสตัลการ์ดเพนกวินการ์ดลิงการ์ดแมวนะครับ4ใบนะครับซึ่งผมลองไปเปิดมาแล้วครับ แพ็คการ์ดที่ออกง่ายสุดคือการ์ดคริสตัลครับ ซึ่งตามหลักประเพณีของเซิร์ฟไทยนะครับ คือ การ์ดลูกบาศก์เนี่ยหายากคือออกยากสุดนะครับ GM มันจะชอบทำอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ นี่ครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าผมไปอ่านประกาศมาแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอัพตัวละครตันเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในอีเวนต์เนี้ยนะครับที่เอามาให้หาเนี่ยถ้าอัพตันเวล30เนี่ยเราจะได้การ์ดช้างมา1ใบครับ ซึ่งการ์ดช้างเนี่ยถ้าครบ1ใบเนี่ยเราจะได้แลกเป็นการ์ดขยายช่องได้นะครับหรือ3ใบเราจะแลกเป็นกล่องอัญมณีพกายผลึกได้นะครับ ซึ่งอัญมณีพกายผลึกเนี่ยมันจะมีอัญมณีแบบใหม่มาเดี๋ยวเราไปอ่านนะครับ มันจะมีอัญมณีพกายผลึกแบบใหม่มานะครับก็คือ เดี๋ยวหาก่อนนะครับมันจะมีอัญมณีประกายผลึกห้าเหลี่ยมอันใหม่มานะครับขอบอกว่าดีมากนะครับ นี่ครับมีอัญมณีประกายผลึก2แบบนะครับก็คือมีแบบ โอกาส 8% เวลาทอยได้ double จะเพิ่ม item คู่คีย์ซึ่งถ้าเกิดใครที่มี ออฟเสริม โอกาส 25% ที่แบบทอยแล้วจะได้คู่คีย์เพิ่มเนี่ยโหถ้าเอาบวกอัญมณีนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โห30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะที่จะออกนะครับแล้วก็มีอัญมณีแบบ เป็นตาในอำเภอด้วยนะครับ ก็ อีเวนต์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูแล้วกันซึ่ง เพชรผมก็ไม่มีแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนสังเกตผมมีแค่5เพชรเองนะครับเพราะว่าอีเวนต์ที่แล้วอ่ะที่ผมหาจี้ เก่าๆอ่ะผมก็ได้มาแค่2จี้เองแล้วเพชรผมก็หมดแล้วนะครับอ่ะใครอยากได้ตัวละครตัวไหนก็ใครยังไม่มีตัวละครตัวไหนก็ลองไปหาดูแล้วกันเนาะนะครับ ก็ สำหรับใครที่คิดอยากจะเลิกเล่นก็แล้วไปเนาะผมก็อยากจะเลิกเล่นแหละแต่ผมเลิกเล่นไม่ได้อะเพราะว่าถ้าผมเลิกเล่นเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรรีวิวลง YouTube ไง นะครับตามนี้เนาะนะครับซึ่ง นับวันนี้ผมเริ่มเบื่อเซิร์ฟไทยมากอะแบบชอบเอาของเก่ามาหากินบ่อยมากอะนะครับ อาจจะจริงอย่างที่น้องคนนั้นเขาพูดอะที่ผมเคยคุยอะก็คือเหมือน GM เหมือนมันอยากให้เราเผาผลาญเพชรอะแต่ถ้าใครไม่วู่วามเนี่ยใครไม่อยากหาอยากเก็บเพชรเอาไว้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันไม่บังคับนะครับอ่ะก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับใครได้ตัวละครตัวไหนบ้างในอีเวนต์นี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับใต้คลิปด้านล่างนะครับก็ไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ